มาพูดคุยกันกับคุณภูธเนตร ปังดำรงนะครับจาก MTS Capital ครับสวัสดีครับพี่ปังครับ
พูดคุยกันนะครับกับมุมมองของนักวิเคราะห์ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับ ที่จะมาวิเคราะห์กันถึงทางการประชุมของ
ครับ
Fed จะเป็นอย่างไรนะครับ มาติดตามกันในช่วงของ
พี่ปังได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ
SET Mindset ครับ
เดี๋ยวรอให้ทีมงานต่อสายใหม่สักครู่หนึ่งนะครับ ก็วันนี้ครับบรรยากาศการลงทุนนะครับ ที่เราเห็นการซื้อขายกันเนี่ยที่บอกว่าติดลบนะครับเดี๋ยวไปดูภาพรวมเพิ่มเติมของในแต่ละดัชนีด้วยนะครับ SET 50 ครับตอนนี้ 831.88 จุดนะครับมาเคลื่อนไหว ติดลบไปครับประมาณ 6 จุดในช่วงบ่ายวันนี้ แล้วก็มีเซ็ต100นะครับที่วันนี้เนี่ยปรับตัวย่อลงไปครับเซ็ต100ก็ติดลบไปนะครับ 14.51 จุดมาอยู่ที่ระดับ 1,777 จุดครับ ซึ่งบรรยากาศการซื้อขายนะครับวันนี้หุ้นไทยเนี่ยเปิดมาช่วงเช้าก็ยังบวกได้อยู่ครับประมาณถึง 11 โมงก่อนที่จะเริ่มเจอกับแรงเทขายนะครับหลังจาก 11 โมงเป็นต้นไปแล้วก็ติดลบกันตลอดทั้งวันนี้เลยนะครับ โดยถ้าเราไปดูใน TFEX กันบ้างนะครับ ในดัชนี SET 50 ครับ S50 Z25 เนี่ยวันนี้ในดัชนี SET 50 ก็ติดลบไปนะครับประมาณ 8 จุดมาอยู่ที่ 827 จุดครับลบไป 0.95% ไปดูต่อนะครับที่ทิศทางของราคาสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็ราคาน้ำมันราคาทองคำกันด้วยนะครับทองคำเนี่ยถ้าเกิดดูใน COMEX นะครับ 4,239 ก็มีค่าพรีเมียมนะครับจากราคาทองคำที่เป็นฝั่งของ spot โดยถ้าเกิดดูตัวเลขตอนนี้นะครับ Gold Spot Commodity ครับ ราคาทองคำในตลาดโลกเทรดกันอยู่ที่ 4,211 ดอลลาร์นะครับในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยก็มีค่าพรีเมียมอยู่ครับ แล้วก็ Silver ครับ Silver ตอนนี้ก็ยังซื้อขายกันอยู่ในใกล้กับจุด all time high นะครับ58 ดอลลาร์ 85 เซนต์ส่วนทิศทางของราคาน้ำมัน WTI นะครับ53 ดอลลาร์แล้วก็ Brent ครับ63 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ ปัจจัยสำคัญอย่างที่ย้ำเตือนไปนะครับวันนี้มีตั้งแต่ในประเด็นเรื่องของการประชุมธนาคารกลางสหรัฐในช่วงกลางสัปดาห์ครับแล้วก็ทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะครับสำหรับมาตรการการสนับสนุนการออมนะครับผ่านเรื่องของทีซ่าครับที่มูลค่าการลดหย่อนภาษีนะครับสูงสุดไม่เกิน 800,000 บาทแล้วก็มีการกำหนดนะครับสัดส่วนของคนที่มีรายได้มากแล้วก็มีรายได้น้อยสามารถนำสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีเอาไปใช้ได้แตกต่างกันไปนะครับซึ่งปัจจัยนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีนักวิเคราะห์มาพูดคุยนะครับแล้วก็ มองถึงทิศทางอนาคตของตลาดหุ้นไทยเพิ่มเติมด้วยนะครับว่ามาตรการสนับสนุนการออมในลักษณะนี้จะส่งผลต่อหุ้นไทยแล้วก็สินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนอย่างไรซึ่งตอนนี้นะครับทางกระทรวงการคลังก็บอกว่าอยากจะสนับสนุนให้คนไทยมาสะสมนะครับเก็บเงินออมเงินแล้วก็ลงทุนโดยมีเป้าหมายเพื่อการเกษียณมากขึ้นนะครับเดี๋ยวในช่วงท้ายเราจะมาวิเคราะห์กันกับผลกระทบนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นจากมาตรการนี้ส่วนในช่วงนี้นะครับคนที่จะมาเล่าให้เราฟังถึงทิศทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เรื่องของตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าตลาดหุ้นตลาดทองคำจะเป็นอย่างไรมาพูดคุยกันกับคุณภูธเนตร ปังดำรงจาก MTS Capital ครับสวัสดีครับพี่ปังครับ
สวัสดีครับคุณปั๊บครับสวัสดีท่านผู้ชมรายการทุกท่านครับผม
กับพี่ปังได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ
ได้ยินแล้วครับผม
ครับมาดูกันหน่อยครับเรื่องของการประชุม Fed สัปดาห์นี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
แนวโน้มลดดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนแล้วแต่สิ่งที่อยากจะรู้ต่อก็คือถ้าลดดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสินทรัพย์ต่างๆตอบรับยังไงทาง MTS Capital มองเรื่องของการลดดอกเบี้ยในครั้งนี้ยังไงครับ
ครับจริงๆก็อย่างที่คุณปั๊บบอกไปนะครับว่าภาพโดยรวมตอนนี้ตลาดค่อนข้างให้น้ำหนักมั่นใจมากๆว่า Fed น่าจะลดอัตราดอกเบี้ยในรอบการประชุมครั้งนี้แน่ๆนะครับจากเรื่องของไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่ผ่านมาที่จริงๆมันมีทั้งดีแล้วก็แย่นะครับสลับกันแต่ตัวประเด็นไฮไลท์สำคัญก่อนหน้านี้ก็คือมันมีตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาซึ่งกลายเป็นว่ามันไม่ได้ขยับสูงอย่างที่ตลาดกังวลเขาก็เลยมองว่าไอ้จากช่องประเด็นนี้แหละที่จะทำให้มีพื้นที่ในการที่ Fed จะสามารถที่จะลดอัตราดอกเบี้ยได้อีกเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่ามันมีประเด็นอยู่จุดหนึ่งก็คือว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย Fed มีการลดการทำ QT คือลดการดึงเงินออกจากระบบมาอย่างต่อเนื่องเพราะว่ามันเริ่มมีสัญญาณบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของเงินฝืดในระบบขึ้นมาซึ่งเขามองว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ Fed กำลังจับตาดูอยู่แล้วก็ในส่วนของรอบของการประชุมตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า Fed เนี่ยยังมีมาตรการอะไรออกมาเพิ่มเติมเพราะว่าหลังจากหยุด QT แล้วเขาก็ไปสังเกตว่าเอ๊ะจะต้องมี QE ไหมหรือว่าจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ลดผลกระทบจากเงินฝืดตรงนี้ที่เกิดขึ้นหรือเปล่าซึ่งถ้ามีตรงนี้มันก็จะกระทบไปกับตลาดสินทรัพย์เสี่ยงรวมถึงแม้แต่ทองคำหรือแม้แต่ตัวดอลลาร์อย่างวงกว้างแน่นอนนะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรขั้นนั้นนะครับตอนนี้เขาก็ยังเพ่งเล็งไปที่ว่าโอเคมั่นใจว่าในส่วนของการที่ Fed จะประชุมในรอบนี้ยังไงก็น่าจะมีโอกาสลดนะและถ้าลดแบบนี้ต่อเนื่องเป็นครั้งที่3ในปีนี้เนี่ยแนวโน้มถัดไปในปีหน้าก็น่าจะยังอยู่ในไซเคิลที่ Fed มีโอกาสจะลดอัตราดอกเบี้ยได้อีกนะครับซึ่งผลกระทบตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเป็นบวกต่อสินทรัพย์อื่นๆโดยเฉพาะทองที่มันตรงข้ามกับดอลลาร์ที่ยังอยู่ในแนวโน้มที่จะอ่อนค่าครับคุณปั๊บ
ครับ ครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่หน้าจอของผมนะครับ Fed Watch 2 ครับ ตลาดเนี่ยให้น้ำหนักบอกว่า ในเดือนธันวาคมนะครับการประชุมที่ 10 มีโอกาสประมาณ 87% ที่จะลดอัตราดอกเบี้ยลงมาเหลือ 3.5 ถึง 3.75% แล้วก็บอกว่าจะมีการลดอีกครั้งหนึ่งนะครับในปีหน้าเลยครับจะมีการลดช่วงเดือนเมษายนนะครับวันที่ 29 แล้วก็ครั้งหนึ่งครับก็คือช่วงประมาณสักเดือน 9 ก็คิดว่าปีหน้าเนี่ยนะครับน่าจะลดอีกอย่างน้อยประมาณ 2 ครั้งครับทางพี่ปังมองยังไงครับว่าการประชุมครั้งนี้จะเป็นการส่งสัญญาณถึงการใช้นโยบายการเงินต่อไปตั้งแต่สิ้นปีนี้จนถึงปีหน้ายังไงครับ
สองครั้ง ครับก็น่าจะคล้ายๆกับที่เขามีการสื่อสารออกมาก่อนหน้านี้นะครับเพราะเขาก็มองว่าจริงๆเนี่ยประเด็นหลักของ Fed เนี่ยนอกจากเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแล้วนะครับยังมีเรื่องของเงินเฟ้อที่เขาจะต้องดูแลด้วยเป็นประเด็นสำคัญเพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอเงินเฟ้อมันไม่ขึ้นเนี่ย ภาพโดยรวมก็น่าจะเทไปที่น้ำหนักในเรื่องของการที่จะดูแลเรื่องของตัวฟื้นฟูเศรษฐกิจเพราะว่าถึงแม้ตัวเลขที่ประกาศออกมาเนี่ยจะยังดูโอเคแต่ตลาดก็ดูจะไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่มากนักนะครับในภาพระยะยาวว่าผลกระทบจากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวนโยบายทรัมป์เองหรือว่าภาพรวมเศรษฐกิจโลกเองเนี่ยมันจะไม่มีอะไรที่จะกระทบกับสหรัฐเลยนะเพราะฉะนั้นเขามองว่ายังไง Fed ก็น่าจะต้องมีลักษณะของการที่จะรับมือต่อไปในภาพรวมนะครับก็น่าจะออกมาในแนวคล้ายเดิมแหละนะครับแต่ยังไงก็ตามต้องมีจุดหนึ่งที่จะทักไว้ว่าปีหน้าเนี่ยประธาน
ครับ
Fed เปลี่ยนคนนะครับ
ครับ
ซึ่งสายที่จะเข้ามาตอนนี้แคนดิเดตก็คือเป็นที่ปรึกษาของประธานาธิบดีทรัมป์ดูแล้วจะค่อนข้างแน่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ภาพรวมหรือเขาเรียกว่าในส่วนของตัวโทนในการที่ Fed จะ ดำเนินนโยบายต่อไปเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปอย่างที่ทรัมป์ต้องการซึ่งทรัมป์ก็ชี้ชัดอยู่แล้วว่า Fed ไม่ควรจะดอกเบี้ยสูงแบบนี้มันกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้มันทำให้เขาดำเนินนโยบายลำบากอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับก็น่าจะเป็นไปในโทนยิ่งลด ดอกเบี้ยไปอีกนะครับเพราะนั้นก็ทำให้ภาพโดยรวมในส่วนของตัวสัญญาณเรื่องของการประชุม Fed ตอนนี้ก็เลยตลาดยังให้ค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักในเรื่องของการที่จะเป็นแนวโน้มที่จะลดอัตราดอกเบี้ยต่อไปแม้ช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่มีเรื่องของประเด็นปัญหาในส่วนของตัวชัตดาวน์นะครับแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจอย่างภาคแรงงานออกมามันทำไมมันดูดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ตอนแรกว่าตัวการจ้างงานเนี่ยมันอาจจะ
ครับ
ดูแล้วมันน่าจะต้องมีปัญหาบ้างแหละแต่กลายเป็นว่ามันออกมาแล้วมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ก็เลยลดความมั่นใจช่วงก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปใครติดตามเนี่ยน่าจะประมาณสัก2สัปดาห์แล้วนะครับ2สัปดาห์ถึง3สัปดาห์ก่อนหน้านี้ที่ความมั่นใจว่า Fed จะลดอัตราดอกเบี้ยลงมาดิ่งลงไปเหลือประมาณแค่30กว่าเปอร์เซ็นต์จากที่ตอนนี้ขึ้นมาเกือบ 90% นะครับก็คงจะเป็นช่วงที่ตลาดเสียความมั่นใจไปส่วนหนึ่งแต่พอตอนนี้ตัวเลขต่างๆเงินเฟ้อต่างๆกลับมาดูทำให้ตลาดมั่นใจก็น่าจะทำให้ครั้งนี้ในเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยของ Fed ก็ค่อนข้างที่จะตลาดมั่นใจแล้วแต่ในเรื่องของการผลกระทบในส่วนของตัวทองคำเนี่ยอาจจะต้องมาดูกันประเด็นตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าก็มีคนทักเหมือนกันว่า
ครับ
ตลาดตอนนี้รับรู้ไปหมดแล้วนะครับว่า Fed มั่นใจมากว่าน่าจะลดอัตราดอกเบี้ย 0.25 แน่ๆนะครับจะมี sell on fact หรือเปล่า ก็รู้กันหมดแล้วนี่นะครับซึ่งตรงนี้เขาก็เลยมองว่าโอเคอันนี้อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำมันมีโอกาสที่จะถูกเทขายระยะสั้นลงมาแต่ในภาพระยะยาวเนี่ยตลาดก็ยังไม่ได้เชื่อมั่นว่าจะไม่มีปัญหาหรือแม้แต่ในส่วนของตัวตลาดหุ้นสหรัฐก่อนหน้านี้เองที่
ครับ
เรื่องของ AI boom ที่คนกังวลว่าตอนนี้มันเป็นลักษณะของฟองสบู่หรือเปล่า ก็ยังไม่ได้จบนะครับแค่กลับมาว่าโอเคตลาดมองว่าในเมื่อจะกระตุ้นต่อก็น่าจะยังทำให้ตลาดยืนระยะไปได้อีกสักช่วงหนึ่งแต่ก็ไม่ได้บอกว่าปีหน้าจะไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นทำให้ภาพโดยรวมในส่วนของตัวทองคำก็หลังจากผลกระทบเอฟเฟกในเรื่องของตัว Fed ถ้าลด 0.25 จริงอาจจะมีแรงกระเพื่อมบ้างแต่ในระยะยาวยังเป็นสัญญาณที่ดีครับคุณปั๊บ
ครับงั้นเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์สินทรัพย์ต่างๆกันหน่อยนะครับพอเห็นความชัดเจนมากขึ้นว่า Fed ลดดอกเบี้ย1ครั้งในปีนี้แล้วปีหน้าเนี่ยน่าจะลดอย่างน้อยสัก2ครั้งด้วยกันนะครับ
ครับ
สินทรัพย์ไหนนะครับตอบรับยังไงกับเรื่องของการประชุม Fed บ้างทองคำเนี่ยได้ประโยชน์แค่ไหนนะครับทิศทางค่าเงินแล้วก็บรรยากาศในการซื้อขายนะครับใน สินทรัพย์ต่างๆของตลาดไทยตลาดหุ้นไทยด้วยนะฮะมีมุมมองยังไงกับการลดดอกเบี้ยในครั้งนี้ครับ
ครับก็เอาในส่วนของตัวทองคำก่อนแล้วกันนะครับตัวทองคำเองก็ในระยะยาวคงยังต้องบอกว่ายังได้รับอานิสงส์ที่เป็นเชิงบวกมากกว่ายิ่งถ้า Fed ยังคงเดินหน้าในการที่จะมีโอกาสลดดอกเบี้ยโดยที่ถ้าเงินเฟ้อไม่ได้กระเตื้องหรือกระโดดอะไรมากเกินไปนะครับก็ยังอยู่ในแนวโน้มทิศทางขาขึ้นถ้าเราดูจากนักวิเคราะห์ในตลาดโลกเองนะครับหลายๆที่ตอนนี้ก็ยังประเมินให้ทองคำในปีหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะ บวกเกินกว่า 4,500 เหรียญขึ้นไปนะครับรวมถึงบางที่ให้เป้าหมาย 5,000 แล้วนะครับหรือว่าอาจจะไกลกว่านั้นก็แล้วแต่แต่เรามองทีละ
ครับ
step แล้วกันนะครับก็ถือว่าในทิศทางโดยรวมของตัวทองคำยังมีแนวโน้มที่จะบวกอยู่ประกอบกับถ้าเรามาดูปัจจัยพื้นฐานในส่วนของคนที่เป็นผู้ซื้อจริงๆ จะเห็นว่าสัญญาณในช่วงที่ผ่านมาคนที่ซื้อและทำให้ราคาทองคำมีฐานที่มั่นคงเนี่ยจริงๆคือกลุ่มของธนาคารกลาง ยังไม่มีข่าวที่จะขายออกมานะครับ ตราบใดที่ผู้ที่ซื้อไปและยังถือไว้อยู่ไม่ขายออกมาราคาที่จะดิ่งกลับลงไปหรือกลับเปลี่ยนทิศทางโดยชัดเจนเนี่ยมันจะยังไม่เกิดอาจจะมีแรงเทขายตามสภาพที่ นักลงทุนรายย่อยหรือกองทุน ETF ที่มีการซื้อเข้า move ออกเนี่ยก็จะเป็นสภาวะปกติอยู่แล้วที่เวลาสินทรัพย์ไหนมันขึ้นระดับหนึ่งก็ต้องมีแรงเทขายทำกำไรเป็นธรรมดานะครับเพียงแต่ว่าตราบใดที่ผู้เล่นรายใหญ่นะครับยังคงถืออย่างมั่นคงโอกาสที่จะดิ่งลงไปหรือเปลี่ยนแนวโน้มที่จะเป็นแบบขาลงแบบกระหน่ำ summer sale อันนี้น่าจะยังยากอยู่ในส่วนของตัวทองคำนะครับ ต่อมาในส่วนของอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้ถือว่าโดดเด่นนะครับก็คือตัว Silver นะครับ หรือโลหะเงินเนี่ยนะครับก็ Silver จริงๆปีนี้ถือว่าทำ all time high ชนะทองไปนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับคือถ้าเกิดเราไปดูสถิตินะครับในส่วนของตัว
ครับ
Silver เนี่ยตอนนี้ถ้าเทียบกันระหว่างทองกับ Silver เฉพาะในปีนี้นะครับทองเนี่ยตอนนี้ถ้าเรานับตั้งแต่ต้นปีที่เปิดมาจนถึง high ของตัวเองประมาณสัก 4,380 เหรียญเนี่ยบวกมาประมาณ 60% นะครับแต่ Silver นะครับปีนี้บวกไปแล้วประมาณ 100% นะครับ Silver บวกไปแล้ว 100% ก็เพิ่งมาทำ all time high แถวๆประมาณสัก 58.8 เหรียญโดยประมาณนะครับก็จากต้นปีนี่เปิดมาอยู่แถวๆประมาณสัก 26 กว่าๆนะครับก็ถือว่า performance ค่อนข้างดีมากและปีหน้าเนี่ยเขาก็ยังมองว่า Silver ยังน่าจะเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ยังมีโอกาสจะยังขยับบวกขึ้นต่อเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่า Silver มันขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับยังไงก็แล้วก็เรื่องของความผันผวนมันดูจะมีค่อนข้างสูงเพราะนั้นก็ยังแนะนำว่าอาจจะเทรดด้วยความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นแรงแล้วก็ลงกลับลงมาแรงแต่โดยเทรนด์แล้วรวมถึงเรื่องของ ถ้าเราไปดูสถิติในเรื่องของการผลิต silver ออกมาในช่วงประมาณสัก
ครับ
4-5 ปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยมันยังเขาเรียกว่าติดลบอยู่เมื่อเทียบกับปริมาณการใช้เพราะนั้นก็เลยทำให้แนวโน้ม silver ในอนาคตยังถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ครับคุณปั๊บครับ
ครับ ไปดูทิศทางอัตราแลกเปลี่ยนกันบ้างครับ
ครับ
ก็ช่วงที่ผ่านมานะครับเงินบาทเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหว ที่เฝ้ารอนะครับผลการประชุมของ Fed ด้วยครับถ้าเกิดว่า Fed ตัดสินใจลดดอกเบี้ยจริงเนี่ยจะทำให้เงินบาทแข็งค่าได้เยอะหรือเปล่านะครับหรือว่ามองทิศทางอัตราแลกเปลี่ยนต่อไปในอนาคตยังไงครับ
ครับก็ต้องยอมรับว่าแนวโน้มมีโอกาสที่จะแข็งค่านะครับเพราะว่าตัวประเด็นหลักๆจริงๆที่ส่งผลต่อค่าเงินบาทก็คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐซึ่งแนวโน้มตอนนี้ถ้ารับรู้ในส่วนของในช่วงที่ผ่านมาคือ ดอกเบี้ยพอของ Fed เริ่มชะลอการขึ้นแล้วก็เริ่มปรับตัวลดลงมาจะเห็นว่าภาพในช่วงปีนี้ดอลลาร์ติดลบนะครับก็คือ
ครับ
dollar index ร่วงลงมาตอนนี้ประมาณสัก 8.8% โดยประมาณนะครับเมื่อเทียบกับต้นปีนะครับเพราะฉะนั้นถ้า Fed ยังคงเดินนโยบายในส่วนของการที่จำเป็นต้องลดดอกเบี้ยหรืออาจจะมีเหตุที่เขาอาจจะต้องลดลงมาต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ถ้ายังดำเนินไปในแนวนี้อยู่ ดอลลาร์น่าจะยังอยู่ในทิศทางมีโอกาสที่จะปรับตัวย่อลงมาต่อซึ่งตรงกันข้ามกับของค่าเงินบาทก็จะทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยมีลักษณะของการที่จะแข็งค่าก็คือย่อตัวลงมาเช่นเดียวกันนะครับแข็งค่าลงมาเพราะนั้นก็ทำให้ทิศทางโดยภาพรวมในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า ใครที่อยากจะลุ้นให้บาทอ่อนบ้างนะครับก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าทำใจนิดนึงจะยากหน่อยตราบใดที่ดอลลาร์ยังไม่ได้กลับทิศนะครับหรือว่าแนวโน้มของ Fed ที่จะกลับไปเรื่องของการที่จะ ปรับขึ้นดอกเบี้ยยังไม่กลับมาเนี่ยโอกาสที่ดอลลาร์จะไปในลักษณะนั้นหรือเริ่มกลับมาแข็งค่าเนี่ยไปไกลๆเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับว่าแนวโน้มช่วงนี้ในส่วนของตัวดอลลาร์ยังถือว่าอยู่ในทิศทางของการอ่อนค่าทำให้ค่าเงินบาทยังมีโอกาสที่จะแข็งค่าไปต่อครับคุณปั๊บครับ
ครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับมาวางกลยุทธ์ลงทุนทองคำเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับในฐานะสินทรัพย์ที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวกับเรื่องนโยบายการเงินครับพี่ปังมีคำแนะนำลงทุนทองคำยังไงนะครับแนวรับแนวต้านรวมไปถึงทองคำที่เป็นรูปของเงินบาทด้วยครับ
ครับก็ในส่วนของตรงนี้ก่อนทราบผลการประชุม Fed ในช่วงของตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพุธโดยประมาณนะครับคาดว่าตัวราคาทองคำน่าจะมีโอกาสที่จะแกว่งตัวเป็นลักษณะของแนว sideway คือตลาดรอข่าวนะครับอาจจะมีการขยับขึ้นบวกลบบ้างนะครับหรือว่าถ้ามีตัวเลขบางอย่างประกาศออกมาอาจจะทำให้ราคามีการสวิงบ้างแต่โดยรวมน่าจะยังไม่ได้ไปไหนไกลนะครับโดยทองคำในส่วนของ spot gold ก่อนนะครับก็จะมีกรอบแนวรับตอนนี้สำคัญระยะสั้นอยู่ที่บริเวณ 4,190 เหรียญนะครับแล้วก็กรอบแนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 4,240 เหรียญนะครับแต่แนวต้านสำคัญจริงๆจะอยู่ที่บริเวณ 4,260 เหรียญที่ขึ้นไป test มา2รอบแล้วนะครับแต่ยังฝ่าไปไม่ได้ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยแนวต้านถัดไปอาจจะขึ้นไปได้ถึงกรอบบริเวณ 4,300 เหรียญเลยนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยกรอบแนวรับบริเวณ 4,190 เป็นแนวที่เพิ่ง test ไปในช่วงของสัปดาห์ก่อนนะครับถ้ายังรับอยู่ได้ก็ถือว่าภาพโดยรวมยังเป็นลักษณะของการแค่แกว่งในกรอบอยู่ก็คงแนะนำว่าอาจจะลงซื้อขึ้นขายระยะสั้นก่อนแต่ถ้าในภาพระยะยาวทองคำยังอยู่ในแนวของการปรับฐานนะครับในแนวโน้มทิศทางขาขึ้นใหญ่เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังรักษาฐานแนวนี้ไว้ได้เนี่ยนะครับก็ยังสามารถที่จะทยอยเข้าซื้อตามกรอบแนวรับได้คือถ้าเห็นราคาลงต่ำกว่าแนวบริเวณ
ครับ
4,190 ก็อาจจะไปรอดูแถวกรอบบริเวณ 4,160 ถึง 4,140 อีกทีหนึ่งจะเป็นแนวรับที่2ถัดไปนะครับสำหรับในส่วนของ Gold Gold Online Future นะครับก็ตอนนี้ราคาจะสูงกว่าตัว spot อยู่ประมาณสัก 15 เหรียญนะครับแนวรับก็จะอยู่แถวกรอบบริเวณ 4,205 เหรียญนะครับแล้วก็แนวต้านจะอยู่ที่บริเวณ 4,255 เหรียญโดยประมาณนะครับสำหรับทองคำไทย 96.5 นะครับ ตอนนี้ก็กรอบแนวรับแนวต้านค่อนข้างกว้างนิดนึง แต่ทองคำไทยตอนนี้ เวลาขึ้นอาจจะเสียเปรียบในส่วนของทองคำในตลาดโลกหรือ Gold Online Future นิดนึงตรงที่ว่าเนื่องจากว่าบาทยังอยู่ในทิศทางการแข็งค่าวันนี้บาทก็หลุด 32 ลงมานะครับ ก็ทำให้เวลาขึ้นก็อาจจะขึ้นด้วยอัตราที่ไม่เต็มที่นักนะครับ แต่ก็แนวโน้มเดียวกันนะครับ โดยทองคำไทยตอนนี้จะมีกรอบแนวรับระยะสั้นอยู่ที่บริเวณ 63,000 นะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 64,000 นะครับสำหรับ Gold Future Series Z นะครับตอนนี้เนี่ยจะมีแนวรับที่บริเวณ
ครับ
63,400 แล้วก็แนวต้านบริเวณ 64,300 ก็จะบวกขึ้นมาจากราคาทองคำแท่งที่เป็นราคาสมาคมประมาณสัก 400 บาทนะครับ แต่แนวโน้มโดยรวมก็อาจจะดูจังหวะของการเข้าซื้อตามแนวรับ หรือถ้าช่วงระยะสั้นวัน 2 วันนี้ก่อนทราบผลการประชุม Fed ลงซื้อขึ้นขายระยะสั้นก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดราคาสามารถที่จะยืนได้หรือว่าเบรกแนวต้านได้ก็ค่อยซื้อตามต่อครับคุณปั๊บครับ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณพี่ปังมากเลยนะครับที่เข้ามาแนะนำวิเคราะห์เรื่องของ
ครับ
Fed แล้วก็แนวโน้มราคาทองคำนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณภูธเนตร ปังดำรงจาก MTS Capital ครับ